สวัสดีจ้า สวัสดีครับพี่พี่สองลำสี่บารมีบอลบอลที่สวยต้องปกของแท้มาแล้วจ้า จะส่งไปรษณีย์หนึ่งต้นสองต้นห้าสิบบาทสามต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทรหรือ add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเดี๋ยวมีเรื่องสาวสวยน้องก้อยรับสายจ้า แดดดีแดดดีครับพี่เช้านี้คือ จัดหนักให้เลยแดดเนี่ยผมว่าเหมือนแดดเอาเรื่องนะผมว่าครับบ่ายมาค่ำมานี่ฝนจัดหนักได้เลยเช้านี่คือแดดแบบแดดเปรี้ยงจัดเลยครับพี่ก็คือ ดีครับผมดีต่อน้องบอลนะผมเพราะว่าบอนผมไม่เจอแดดมาครึ่งเดือนแล้วครับพี่นี่จัดแดดมาแบบเปรี้ยงๆเลยจัดหนักจัดเต็มให้เลย มาเลยครับผมมาเลยชอบครับผมแดดแบบนี้ชอบจากบอนสีสวยเนาะอ่ะเริ่มมาที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับผมนี่จ้ะกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่อุทยานหลวงราชพฤกษ์สีสวยๆครับผมนี่จ้ะไซส์พุ่งๆ ห้าจุดห้า ล้นหน้าสวย สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับผมอุทยานหลวง ราชพฤกษ์ครับผมนี่เลยจ้าสวยๆเลยถัดมาเป็น ฝั่งนิดนึงครับพี่พอดีมีคอมเมนต์พี่ๆมาท่านหนึ่งบอกว่าพูดช้าๆหน่อยได้ไหมฟังไม่ทันเลยก็ ผมเป็นคนพูดเร็วนะพี่นะพอพอดีถ้าถ้าพูดช้ามันก็จะดูมันก็จะดูน่าเบื่อดูง่วงนะฝากพี่ๆปรับตัวให้ทันผมด้วยนะครับพี่ฟังให้ให้ทันผมหน่อยเนาะ <laughs> ถ้าพูดช้ามันก็อ่ะสมมติว่าผมจะพูดนะ ต้นนี้นะครับหอ อุทยานหลวงราชพฤกษ์โอ้ด้านข้างครับผมเดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะครับผมสักครู่โอ้นี่อย่างเงี้ยพี่พี่โอเคไหม <laughs> ผมว่า ผมนี่จะหลับคากล้องนะพี่พี่ก็จะหลับคาโทรศัพท์แล้วกันเนาะเออไปไปเร็วกันแบบนี้แหละพี่เนาะวัยรุ่นใจร้อนประมาณนี้แหละ รบกวนพี่ปรับตัวฟังผมไม่ทันนิดนึงนะครับผมเนาะถ้าช้าเดี๋ยวก็จะง่วงเหงาหาวนอนกันอีกเนาะเอออุทยาน จะอุทยานแล้วแม่หอคำหลวงทำผมช็อตซะละหอคำหลวง สี่ร้อยห้าสิบบาทต้นนี้สวยๆครับพี่นี่เลยไปเร็วเค็มเร็ว เร็วทันใจครับผมไซส์ใหญ่บิ๊กเบิ้มด้านในครับพี่นี่เลยยกให้ดูจ้ะ อ่า ทองสยามหน้าสวยกระถาง ห้าจุดห้า เอาไปยกลงกระถางสิบได้เลยครับพี่ใหญ่สวยๆต้นนี้ห้าร้อยบาทจากทองสยามไซส์ใหญ่ต้นโตต้นนี้แม่พันธุ์นะครับพี่ แม่พันธุ์เลยแม่พันธุ์เลย นี่ใบเท่าฝ่ามือครับพี่ทองสยามสวยไซส์ใหญ่ต้นโตแดดมันแยงตาพี่เพราะว่าโอ้โหแบบแดดมาเต็มมากแดดจะเต็มมาก สุดยอดสุดยอดบอนสีสวยแน่นอนครับพี่แดดแรงขนาดนี้อ่ะต้นนี้ครับผมราศีครับพี่ตับราศีราศีสวยๆราศีกรกฎจากราศีกรกฎนี่เลยสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ ราศีกรกฎกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วสวยๆจ้ะนี่เลยจ้า เรณูนครไม้แรอมตะครับพี่ไม้ที่ราคาอ่าแม่พันธุ์พุ่งไปถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทในช่วงนั้นนะพี่ช่วงปล่อยมาทีแรกนะตอนนี้ผมมีมาแบ่งคัดหน้าสวยให้ด้วยเขียวๆเยอะเลยแต่ว่าคัดออกโยนทิ้งข้างรั้วครับพี่แล้วก็เอาสวยๆมาแบ่งพี่ๆจากต้นนี้เรณูนครสองร้อยบาทพอครับพี่สองร้อยบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว ต้นนี้ฟอร์มนี้ไซส์นี้นะพี่นี่จ้ะนี่สองร้อยบาทต้นที่หนึ่งเนาะต้นที่หนึ่งเรณูนคร สองร้อยบาทต้นที่หนึ่งครับผมต้นที่หนึ่ง อ่าเรนูนครเรนูนครสองร้อยบาทครับพี่ต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองต้นที่สอง เรนูนครสองร้อยบาทต้นที่สามจ้าต้นที่สาม อ่า เรนูนครสองร้อยบาทต้นที่สี่ครับพี่ต้นที่สี่ต้นที่สี่ และเรนูนครสองร้อยบาทต้นที่ห้าประมาณนี้แล้วกันครับพี่หนึ่งสองสามสี่ห้าเนาะสำหรับเรนูนครครับพี่ ไม้สวยอมตะไม้ทำด่างยากจัดครับพี่แต่ผมคัดเฉพาะต้นด่างมาให้เขียวๆบอกเลยเป็นดงเต็มข้างรั้วครับผม ทางด้านนี้น้องกากากาพี่กาคาบพริกครับพี่กาคาบพริกนี่เลยครับผมสวยๆจ้าโอ้ยรอดใหม่มาแล้วใบเบลเลอร์ผ่าชิ้นใหญ่นะพี่ ผ่าชิ้นใหญ่เพราะว่ามันเป็นรุ่นที่จะเก็บอ่าตั้งแม่เช่นกันเลยผ่าชิ้นใหญ่กาคาบพริกครับพี่เอาแบบว่าใบใหญ่ๆโตไวเลยนี่ใบใหม่ล่าสุดใบใหม่ล่าสุดต้นนี้นี่เป็นไงคาบพริกมาแล้วครับพี่คาบพริกมาแล้วปากแดงมาเลยนะกาคาบพริก ต้นนี้สวยๆจากห้าร้อยห้าสิบบาทครับพี่กาคาบพริกใบเบลเลอร์เบลเลอร์หลอดใหม่มาแล้วกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วจากกาคาบพริกสวยๆเลย เทวาอภิรักษ์ไซส์ใหญ่กระถางแปดนิ้วครับพี่กระถางแปดนิ้วไซส์ใหญ่ต้นโตแม่พันธุ์กระถางแปดนี่เลยจ้ะเทวาอภิรักษ์ สองพันห้าร้อย บาทครับผมล้นล้นแปดครับพี่นี่เลยหน้าสวยๆเริ่มไล่ดำมาแล้วครับพี่เริ่มดำแล้วเริ่มแล้วเขาจะเป็น เขียวตัดดำเนาะแล้วก็ตอนโตเขาจะเป็น ไอ้ไม่ใช่เขียวตัดเหลืองพอตอนโตเขาจะเป็นดำตัดเหลืองครับพี่เทวาอภิรักษ์ครับผม ใบหอกด่างใบหอกด่างเพชรเมืองคอนครับพี่ด่างจัดจ้านในย่านนี้เลยต้นนี้สวยๆจะเพชรเมืองคอนรอดใหม่มาแล้วเช่นกันจากกระถาง ห้าจุดห้า สองร้อยห้าสิบ บาทครับพี่ เพชรเมืองคอนครับพี่ด่างสวยสวยทุกใบไม่มีหลุดจากต้นนี้เพชรเมืองคอน และต้นนี้เป็นลูกไม้ครับพี่ลูกไม้ผ่านะครับผมเป็นลูกไม้ผ่า อ่าใบกลมใบกลม ดำด่างแดงนะครับผมนี่เลยพื้นใบออกดำด่างแดงนะครับผมใบกลมสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่เป็นลูกไม้ผ่าต้นแม่เป็นลูกไม้เมล็ดนะพี่แล้วก็เอามาผ่าทำจำนวนนะจ๊ะต้นนี้นี่เลยเห็นไหม เพราะว่าบางทีแดดแดดมันจัดนะพี่เนาะมันจะมันจะย้อนแสงแยงแสงแบบนั้นบางทีก็อาจจะไม่เห็นนะครับผมก็จะพยายาม อ่าหมุนให้ดูหมุนให้ดูอ่ะนี่จ้ะสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ลูกไม้ผ่าดำแดงสวยๆครับผมจำนวนน้อยเด้อเพิ่งจะได้ปล่อยนี่เลยครับพี่เพิ่งมีมาปล่อยเลยเพิ่งปล่อยเพิ่งปล่อย หอคำหลวงสวยๆครับพี่ขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งนะตอนนี้เป็นหอคำหลวงต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองนี่เลยหน้าแดงเหลืองทองสี่ร้อยห้าสิบบาทจ้ะ หอคำหลวงหอคำหลวง สวยๆครับพี่ตัวนี้ต้นที่สองกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว ถัดมาเป็นทองสยามครับพี่หน้าสวยต้นนี้กระถางห้านิ้วเอาไปอุ้มลงแปดเลยหน้าสวยแจ่มหวาวสามร้อยห้าสิบบาท ทองสยามครับผมทองสยามหน้าสวยทองสยามหน้าสวย นี่จ้ะสามร้อยห้าสิบและมีเทวา อภิรักษ์ครับผมกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วหน้าสวยๆไซส์นี้ฟอร์มนี้ขอ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับพี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเทวาอภิรักษ์หลอดใหม่มาแล้วจ้ะต้นที่หนึ่งเด้อต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งเทวาอภิรักษ์ หนึ่งพันสองร้อย บาท ต้นที่สองครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วเช่นกันไซส์นี้ฟอร์มนี้ด้านข้างจ้ะนี่เลยอุ้มลงแปดได้เลยครับพี่อุ้มลงแปดได้เลยไซส์นี้ นี่เลยต้นโตแล้วต้นโตแล้วและมี อ่าต้นนี้ต้นนี้น้องไม่สวยครับพี่น้องไม่สวยแต่น้องหล่อเพราะน้องชื่อว่าท้องหล่อท้องหล่อกระถาง ห้าจุดห้า ครับพี่นี่เลย ป้ายมาสวยๆไม้ใหม่นะพี่ทองหล่อกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วเจ็ดร้อยบาทจากตอนนี้น้องไม่สวยแต่น้องหล่อเพราะน้องชื่อว่าท้องหล่อครับพี่ท้องหล่อท้องหล่อ จัดไปอ่ะ มีไม้สวยตับแมวมาแบ่งครับพี่ต้นนี้ก่อนแล้วกันเนาะต้นนี้ต้นนี้ เก้าแต้มเก้าแต้มไม้สวยตับแมวครับพี่ฉายาแมวสามสีเขาจะมีสามสีคือเขียวเหลืองแดงเนาะพื้นใบเขียวด่างเหลืองและด่างแดงต้นนี้หลอดใหม่มาแล้วครับพี่นี่เลยด่างแดงมีเหลืองแล้วก็ต้นใบนี้ด่างแดงและเหลืองเขียวเหลืองแดงสี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่ เก้าแต้มไม้สวยตระกูลตับแมวต้นที่หนึ่งแล้วกันครับผมต้นที่หนึ่งนี่เลยครับผม สวยๆ และ ต้นไหนต้นต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้เก้าแต้มครับพี่ต้นนี้ต้นนี้เก้าแต้มเก้าแต้มต้นที่สองครับพี่สี่ร้อยห้าสิบบาท ต้นที่สองครับผมกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนี่เลยกับเก้าแต้มสามสีครับพี่ครบเขียวเหลืองแดงเนาะเก้าแต้มสี่ร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองครับ ต้นนี้หงทองครับพี่หงทองเป็นไม้ของทางสวนนะครับผมนี่เลยเปิดใบใหม่มายังแจ่มครับพี่ไซส์ใหญ่ต้นโตต้นนี้เลยครับผมหงทองหงทองด้านข้างครับพี่นี่เลยด่างทองครับพี่ด่างแดงเหลืองทองมาแล้วนี่เลยปะปนกันอยู่ในใบเดียวกันใบใหม่ล่าสุดยังแจ่มหงทองสองร้อยห้าสิบบาทครับผมต้นใหญ่นะต้นใหญ่ไซส์โตผมจะยกยังไงดีแดดก็โอ้โห หาเหลี่ยมไม่เจอเลยครับพี่แดดคือแบบเร่งมาเต็มสูบแต่เช้าเลยผมว่าตอนเที่ยงนี่จะอยู่กันได้ไหมเนี่ย มันร้อนตับแตกกับสบออ่ะสองร้อยห้าสิบครับพี่หงทองต้นนี้ใบใหม่สวยสูจัดครับพี่นี่เลยสวยขยี้ไตอ่ะไม่ใช่ขยี้ใจนะขยี้ไตอ่ะฉัตรธินกร ฉัตรธินกรใบกลมตระกูลปลาคาครับพี่ด่างสวยเข้มดุดันไม่เกรงใจใครหลอดใหม่มาแล้วฉัตรธินกรหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้าฉัตรธินกรสวยๆเข้มเข้มใบกลมฟอร์มใบพุ่มครับพี่นี่เลย และดาราด้านในเดี๋ยวผมเอื้อมก่อนปุ๊บนี่จ้ะดารานพรัตน์ครับพี่ดารานพรัตน์สวยๆจะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกระถาง ห้าจุดห้า ไซส์นี้ล้นนะพี่ ไซส์ใหญ่ต้นโตล้นกระถาง ห้าจุดห้า ดารานพรัตน์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้า ไปกันต่อ พรเจ้าสัวไซส์ใหญ่หน้าสวยด่างขาวเหลืองทองครับพี่ด่างขาวเหลืองทองพรเจ้าสัวหน้านี้กระถาง ห้าจุดห้า ต้นนี้ครับพี่ขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมพรเจ้าสัวยังสวยเลยมาไม้เหลืองครับผมอ่ะบับเบิ้ลบีก่อนบับเบิ้ลบีครับพี่บับเบิ้ลบีหน้านี้ไซส์นี้กระถาง ห้าจุดห้า หลอดใหม่ก็มาแล้วครับผมอย่างสวยเลยแหละสี่ร้อยห้าสิบบาทจ้ะบับเบิ้ลบีไซส์นี้ครับพี่ บี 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 เดี๋ยวเออบับเบิ้ลบีสวยๆจ้ะเหลืองทองอารามแท้แลตำลึงและ Sunset Sky ครับผมต้นนี้ก่อนต้นนี้ก่อน Sunset Sky Sunset Sky ครับพี่ต้นนี้ไซส์นี้ฟอร์มนี้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วหลอดใหม่มาแล้วจ้ะ Sunset Sky หนึ่งพัน บาทครับผมต้นนี้ หนึ่งพัน บาท Sunset Sky สวยและต้นนี้ครับผม Sunset Sky ต้นนี้กระถาง ห้าจุดห้า เช่นกันครับพี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับพี่หน้าสวยเข้มดุดันไม่เกรงใจใครด้านข้างครับพี่นี่เลยจ้ะฟอร์มนี้ไซส์นี้พุ่งๆครับผม Sunset หน้าอย่างว้าวต้นนี้หน้าอย่างว้าวเลย หนึ่งพันสองร้อย บาทครับผมและอ่าดารามีดาราอ่ะดาราใหญ่ครับพี่ขึ้นเป็นต้นที่สองแล้วกันมันขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งเนาะดารานพรัตน์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจากกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วดารานพรัตน์ต้นที่สองนะพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองหลอดใหม่มาแล้วครับพี่หน้าสวยๆเลยต้นนี้มีเทพสายรุ้งอันนี้ไม้ใหญ่ครับพี่ไม้ใหญ่มีหน่อไม้ใหญ่มีหน่อนี่รับฟอร์มเต็มก่อนแล้วก็นี่ครับพี่ต้นหน่อนี่ใบหน่อเขาด่างอย่างสวยเลยนี่ใบหน่อนะพี่ฮาร์ปครึ่งเลยฮาร์ปครึ่งเลยมีหน่อเทพสายรุ้งพร้อมหัวพร้อมหน่อครับพี่ต้นนี้ปรึ๊บปรึ๊บสามร้อยบาทจ้ะหน้าสวยๆนี่ใบต้นแม่ครับพี่ฮาร์ปครึ่งตรงเดะเหมือนใครเอาไม้บรรทัดมาวัดไว้เลยนี่เลยอย่างงามจ้ะถัดมาเป็นมีบังเกิดเกล้าอันนี้เป็นบังเกิดเกล้าไซส์ใหญ่ต้นแม่พันธุ์ครับพี่กระถางแปดนิ้วขออนุญาตแบ่งแล้วกันเนาะแบ่งแบ่งนี่จากกระถางแปดนะครับพี่กระถางแปดนิ้วแปดหรือสิบวันนี้ใหญ่ <laughs> อ่ะแปดแล้วกันพี่แปดแปดแต่ผมว่าสิบแต่ผมมองว่าสิบอันเนี้ยใหญ่จริงๆเนี่ยมันกระถางสิบนิ้วเลยอ่าบังเกิดเกล้าห้าร้อยห้าสิบบาทครับพี่ไซส์ใหญ่เบอร์เริ่มเบอร์เริ่มเดี๋ยวผมตั้งก่อนนี่ปึ๊บมางเทียบนี่มีใบล้นฝ่ามือครับพี่ผมว่าน่าจะสิบนิ้วป่ะอ่ะแปดได้เลยแปดหรือสิบไม่มั่นใจครับพี่ห้าร้อยห้าสิบบาทต้นที่หนึ่งนะพี่บังเกิดเกล้าใหญ่ไซส์แม่พันธุ์นี่จะเบิ่มเบิ่มเลยเบิ่มเบิ่มและบังเกิดเกล้าไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ต้นที่สองนะพี่นี่เลยกระถางแปดหรือสิบไม่มั่นใจอ่ะนี่เลยจ้ะไซส์ใหญ่ๆเบิ่มเบิ่มห้าร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองนะครับผมนี่ด้านข้างครับพี่มือสั่นตอนนี้ผมมือสั่นแล้ว <laughs> หนักหนักอ่ะบังเกิดเกล้าใหญ่นะครับพี่ใหญ่ๆเลยนี่เลยใบใหญ่มากล้นฝ่ามือครับพี่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ้วนตุ๊บตับเลยอุดมสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์เอออุดมสมบูรณ์เทพพสุธาจ้าสวยๆเลยต้นนี้ครับพี่เหลืองทองอร่ามแท้และตำลึงหลอดใหม่มาแล้วด่างจะไม่หลุดครับพี่นี่เลยจ้ะเทพพสุธาสามร้อยห้าสิบบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่นี่เลยเทพพระสุธาไม้เหลืองสวยๆน่าเก็บ อีกหนึ่งต้นจ้ะและฟอร์มกอตรงนี้ครับพี่ลูกไม้ใบยาวชมพูฟอร์มกอมีประมาณ สามจริงๆอะปลูกรวมสองต้นครับพี่แล้วก็มีหน่อมาอีกสองหน่อกระถางนี้ มีสี่ต้นครับพี่มีสี่ต้นนี่เลยลูกไม้ใบยาว เขียวตัดชมพูเท่าไหร่ดีครับพี่ ขอสองร้อยบาทแล้วกันครับพี่มีสี่ต้นเลยนะนี่ฟอร์มกอ สี่ต้นในกระถางปลูกไปสองแล้วก็มีหน่อมาอีกสองเป็นสี่ต้นครับพี่สองร้อยบาทจ้ะลูกไม้ใบยาวชมพูฟอร์มกอฟอร์มกอ ส่วนต้นนี้ปูหิน ใหญ่มาก <laughs> ปูหินใหญ่มากครับพี่มีสองต้นในกระถางมีสองต้นในกระถางปูหินปูหิน นี่จากกระสีมาแล้วนะครับผมกระสีมาแล้วเนาะ ขอหนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทปูหินใบกลมทรงถ้วยกัดสีสวยมาแล้วมีสองต้นในกระถางเด้อ ไม้ที่ห่างหายไปนานมากครับพี่ผมไม่ได้เอามาขายมานานมากเพราะว่าแบ่งรุ่นใหญ่ไปแล้วก็ผ่ารุ่นน้อยไปมันไม่งอกนะพี่เนาะเนี่ยมีต้นเนี้ยมามาเห็นอีกทีกันตอนโตเลยนี่จากต้นนี้ชื่อว่าเพชรอุดมทรัพย์นะครับพี่เพชรอุดมทรัพย์เขาจะด่างขาวมาก่อนนะพี่นี้เลยเนาะด่างขาวๆมาแล้วก็จะมาเปิดนี่เลยครับผมด่างออกเหลืองในตอนโตแล้วก็จะมีเม็ดสีตัดมาแบบนี้นะครับพี่เพชรอุดมทรัพย์สวยๆต้นนี้ขอสองร้อยบาทครับพี่สองร้อยบาทสองร้อยบาทตอนนี้เพชรอุดมทรัพย์มีต้นเดียวนะครับพี่ตอนนี้เห็นต้นเดียวนะไม่มีแล้วไม่มีแล้วเพราะว่ารุ่นที่ผ่าไปเต็มเลยเป็นกระปุกเลยพี่ไม่งอกครับผมไม่งอกไม่งอกมีต้นนี้เพชรอุดมทรัพย์ หมายหน้าสวยสองร้อยรูปงามนามเพาะครับพี่นี่เลยชื่อเป็นสิริมงคลยิ่งนักอ่ะ ต้นนี้นี่ใครอยากเป็นเศรษฐีชั้นสี่ชั้นสี่หน้าแจ่มว้าวครับพี่เศรษฐีปีชวดนี่เลยครับผมใบ ใหม่ล่าสุดใบนี้ใบนี้ครับพี่หน้าสวยแจ่มว้าวครับพี่หน้าแดงทองเนาะสามร้อยบาทเศรษฐีปีชวดกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วหน้าอย่างสวยครับพี่ใบใหม่ล่าสุดอย่างจึ้งใบนี้เลย ถัดมาเป็นรัตนรุ่งเรืองครับผมนี่เลยครับพี่ใบใหม่แจ่มว้าวเช่นกันใบใหม่ล่าสุดใบนี้ใบนี้นี่เลยเปิดมาอย่างว้าวหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมรัตนรุ่งเรืองจ้ะ อันนี้บอลกาบทางช้างเผือกเดี๋ยวนะมาหลบอยู่ตรงนี้ อันนี้อะไรอ๋ออันนี้อสูรนิ้วเพชรให้มีไหมกาบมีใครเล่นไหมพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นทางช้างเผือกก่อนเดี๋ยวผมขึ้นให้อสูรนิ้วเพชรอ่ะ อ่ะต้นนี้ก่อนต้นนี้ก่อน นี่จ้ะ ทางช้างเผือกเป็นบอลกาบด่างนะพี่บอลกาบด่างทางช้างเผือกหนึ่งร้อยบาทแล้วกันครับพี่หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทบอลกาบด่างทางช้างเผือกครับพี่ นี่เลยโกโบริกับอังสุมาลินใช่ไหมถ้าผมจำชื่อหนังไม่ผิด <laughs> อ่ะต้นนี้ เขาเขาเขาเป็นทรงสูงนะพี่แต่คือเขาเป็นไม้ไม้อันนี้ไงอสูรนิ้วเพชรอสูรนิ้วเพชรไม้กาสีนี่จ้ะ สวยเท่าไหร่ดีอสูรนิ้วเพชรสองร้อยบาทนะพี่สองร้อยบาทกัดสีสวยมาแล้วอสูรนิ้วเพชรนะครับผม นี่จ้ะนี่ทรงเหมือนนิ้วเลยนะนี่ยาวๆครับพี่ทรงเหมือน แหมมันนิ้วอสูร นิ้วเพชรครับผม ต้นนี้สวยไหมครับพี่ขออนุญาตโชว์ก่อนนะโชว์ก่อนนะนี่เลยเป็น ลูกไม้เมล็ดจับผ่ามาแล้วครับแผงด่างมาแบบนี้ครับพี่ด่างมา เออหน้านี้เชิงแบบว่าด่างป้ายครับพี่นี่พื้นพื้นนะครับเป็นเขียวขี้ม้านะ แล้วก็เนี่ยพี่ดูมีตัดสีมาแบบนี้ครับกึ่งโอ้สวยเดี๋ยวขอดูหน้ากันยาวๆครับพี่เดี๋ยวเผื่อ หน้าเขานิ่งสวยแจ่มว้าวอะไรจะมีชงมีชื่ออะไรก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะพี่เนี่ยอันนี้ผมขอ ขึ้นให้ดูก่อนเนาะนี่เลยแบ่งกันชมครับพี่แบ่งกันชมแบ่งกันชมใบนี้ก็ฮาร์ปเลย นี่จ้ะ เป็นลูกไม้เมล็ดแหละต้นแม่เป็นลูกไม้เมล็ดแล้วผมก็เอามาผ่าอีกทีนะผมได้หน้านี้มาต้นเดียวต้นเดียวอ่ะต้นนี้ สีเลิกงามแบ่งครับพี่สีเลิกงามหนึ่งร้อยบาทจากกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วสีเลิกงามร้อยเดียวจ้ะร้อยเดียวสวยๆครับผมสีเลิกงามและพรมพิมานหน้าสวยไซส์นี้ผมยกว่าหมื่นสองนะพี่ตอนราคาแรงนะ <laughs> เอาเอามาผ่าหมื่นสองนี่คือยังยังผ่าไม่ได้นะพี่เอามาตั้งแม่นี่ไซส์นี้อันนี้ผมแบ่งร้อยเดียวครับพี่หนึ่งร้อยบาทพรมพิมาน พรมพิมานหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทร้อยเดียวจ้ะ ต้นที่หนึ่งแล้วกันเนาะมันมีหน้าสวยต้นข้างนี้ พรมพิมานหนึ่งร้อยบาทต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองนี่จ้ะจัดไป เจ้าสาวเจ้าสาวสวยครับพี่เขียวป้ายตัดชมพูใบใหม่ล่าสุดนี่เลยครับพี่อย่างสวยเลยเจ้าสาวสวย นี่เลยเขียวตัด ชมพูเท่าไหร่ดีต้นนี้ก็ทาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่เจ้าสาวสวยขอสองร้อยบาทครับพี่ต้นนี้สองร้อยบาท เจ้าสาวสวยเจ้าบ่าวไม่มีนะครับพี่เจ้าบ่าวไม่มีเด้อไปหาเอามีแต่เจ้าสาวสองร้อยหน้าสวยเขียวป้ายชมพูจ้ะและ ต้นนี้ ทับทิมทองจ้าด่างแจ่มว้าวเลยทับทิมทองเอาร้อยเดียวครับพี่หนึ่งร้อยบาทขอร้อยเดียวหน้าสวยทับทิมทองร้อยเดียวจ้ะหนึ่งร้อยบาท ด้านในเป็นน้องโวเป็นโวแผงนะพี่หรืออ่าเขามีชื่อชื่อว่า ฟูจิครับพี่ก็คือภูเขาไฟฟูจินั่นแหละเออ volcano มันก็แปลว่าภูเขาไฟเนาะแต่คือ volcano มันคือชื่อเดิมหน้าเดิม อันนี้เขาชื่อว่าฟูจิหรือบางคนก็เรียก volcano แผงอะไรพี่หน้าแผงต้นนี้ สวยๆเลยขอสองร้อยบาทแล้วกันครับพี่ volcano แผง หรือน้องฟูจิสองร้อยบาทครับพี่โวแผงโวแผง อย่างสวยเลยล่ะต้นนี้จัดไปครับผมขยับมาเป็นหลวงตาใบใหม่กลางแล้วสวยด่างสวยไม่หลุดไม่หลุดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่หลวงตาเมืองหลวงตาเมือง นี่เลยกระถาง ห้าจุดห้า นะครับผมด้านข้างจะหลวงตาเมืองหนึ่งร้อยห้าสิบบาท และต้นนี้ไม้ที่ผมอยากจะแนะนำครับพี่นี่จ้ะมาใบ ใบนี้ใบใหม่นี่เปิดหน้าทองมาแจ่มว้าวเลยเป็นไงเล่า ด่างชมพูครับพี่ด่างขาวชมพูใบใหม่เปิดทอง นี่จ้ะเดสตินี่ครับพี่เป็นไม้ที่ทรงใบแข็งแล้วก็ก้านแข็งครับพี่ใบหนาปากเลี้ยงนอกตู้ได้นะครับผมใบทรงออกป้อมๆนะพี่เนาะนี่อ้วนกลมอ่ะอ้วนกลมสวยๆ หลอดใหม่มาแล้วต้นนี้ขอสามร้อยบาทครับพี่เดสตินี่เดสตินี่ไม้ที่ผมแนะนำเพราะว่าผมชอบความแข็งเขาอะไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องเปลืองไม้ค้ำเลยพี่ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำเลยต้นนี้แล้วเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยเดสตินี่นะครับผม หน้าชมพูเหลืองทองนี่ใบล่าสุด ใบนี้นะพี่ยังสวยยังสวยอ่า พระธาตุวายโยกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่ต้นนี้สวยด้านข้างครับผมหลอดใหม่มาแล้วนี่เลยนี่เลยหลอดใหม่แจมโบแจมโบพระธาตุวายโยฟอร์มนี้สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่สวยๆ ฟูฟูครับผมเฮ้ยใบนี้ทำไมแบบเป็นไง ป้ายฮับครึ่งครับพี่ด่างฮับครึ่งตรงเด้งเลยตรงเด้งเลยสองร้อยห้าสิบบาทพระธาตุวายโยหลอดใหม่สวยๆกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วจ้ะและต้นนี้เทวีจากเทวีสุริยาด้านข้างครับผมหลอดใหม่มาแล้วเช่นกันกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วเทวีสุริยาผมออกออกนอกตู้ก่อนนี้เลยมาเอามารับแสงหน่อยครับพี่เทวี สุริยาต้นนี้ขอสองร้อยบาทครับพี่สองร้อยบาทเทวีสุริยา นี่หน้าด่างชมพูสวยๆและ ไม้ของนางสวนครับผมชื่อว่าหงทองอีกหนึ่งต้นผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งแล้วมั้งใช่ไหมอันนี้เป็นต้นที่สองแล้วกันครับพี่หงทองสองร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองครับพี่ใบล่าสุดใบนี้เลย นี่เลยด่างหลากสีครับพี่พื้นใบเขียวเนาะแล้วก็นี่เลยตามที่เห็นเลยครับพี่หลากสีมากกระจายกระจายสวยๆครับพี่หงทองต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองนี่เลยจ้ะสวยๆจัดไป กิตอสูรใบหอกดำแดงครับพี่ยกออกมานี่เลยเข้มเข้มครับพี่ต้นนี้เข้ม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 กริดอสูรสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมใบหอก ดำแดงแบบนี้แบบนี้จ้ะพี่นี่เลยจ้ะเรียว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 สวยๆกริดอสูรครับพี่ สวยเข้มดุดันไม่เกรงใจใคร เอาวางก่อนลูกไม้เป็นลูกไม้ผ่าครับพี่ต้นนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 เป็นลูกไม้ผ่าผมเอื้อมออกมาแล้วเป็นบอนกาบนะครับผมเป็นบอนกาบพี่ดูใบใหม่ล่าสุดเป็นไงด่างแดงแล้วก็มีทองเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยนะพี่เนาะมีทองแบบว่าหน้าด่างทองกระจายกระจายมาต้นนี้เป็นลูกไม้กาบผ่านะครับผมหน้าอย่างสวยเลยแหละนี่ครับผม ขอสามร้อยบาทครับพี่ต้นนี้สามร้อยบาทโอ้ยแดดมาแดดมาแดดมา สามร้อยบาทสามร้อยบาท อย่างสวยครับพี่นี่เลย บอนกาบด่างเขาจะด่างออกชมพูแล้วก็มีใบใหม่นะพี่เปิดออกเข้มไปทางแดงเลยเนี่ยใบล่าสุดใบนี้เลย แดงเลยแล้วก็พี่เห็นไหม มีละอองทองทองออกมาด้วยครับพี่เนาะนี่เลยจ้ะ เป็นลูกไม้ เพิ่งปล่อยนะพี่ไม้ของทั้งสวนนะครับพี่เพิ่งปล่อยเพิ่งปล่อยเช่นกันต้นนี้ สวยด้านข้างครับผม นี่เลย ต้องมีชื่อแล้วไหมต้องมีชื่อแล้วไหมสวยขนาดนี้เนาะเออ โชคล่ำซ้ำต้นโตเลยครับพี่โชคล่ำซ้ำต้นโตอันนี้เป็นหน้าดั้งเดิม original หน้าด่างชมพูนะครับกระถาง ห้าจุดห้า มานี่ผมยกให้ดูนี่ครับพี่ใหญ่ไม่ใหญ่นี่เลยจะ up ลงสิบยังล้นอะบอกเลยกระถางสิบเอาไป up ยังล้นนะพี่ตัวนี้อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะครับผมโชคล่ำซ้ำหน้านี้หน้านี้นี่เลยสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะพี่ไซส์ใหญ่ต้นโตเอาไปลงกระถางสิบยังล้นอะต้นใหญ่เบลเลอร์เบลเลอร์อะให้ดูหน้าใกล้กันหน่อยเนาะ นี่จ้ะ ด่างสีนี้ชมพูยังสวยหวานเลยแหละสองร้อยห้าสิบบาทเด้อช่อลำสามต้นใหญ่ อันนี้เป็นแม่พันธุ์เลยแหละพี่แม่พันธุ์เลยและซับรุ่งโรจน์ครับผมหน้าสวยๆต้นใหญ่ไซส์โตนี่เลยครับผมผมถอยออกมาเอื้อมสุดไกลนะกระถางหกนิ้วครับพี่อันนี้กระถางหก สี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่ซับรุ่งโรจน์ซับรุ่งโรจน์นี่เลยไซส์ใหญ่ ต้นโตผมก็เล็งหน่ออยู่นี่พี่ถ้าถ้าหน่อออกผมก็จะไปผ่าแหละเพราะว่ารุ่นเนี้ยเดียวกันอ่ะผมเอาออกไปประมาณสามต้นแล้วที่เขามีหน่อแล้วก็ผ่าไปแล้วเนาะอันนี้ รุ่นนี้หน่อยังไม่มา ก็เลยขึ้นขายไปก่อนครับพี่กระถางหกนิ้วต้นใหญ่นะสิบยังล้นเช่นกันต้นนี้เนาะกระถางสิบก็ยังล้นจ้ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทครับผม ถัดมาเป็น อันนี้ชายชนอันนี้น่าจะเกินชายชนไปแล้วพี่น่าจะเป็นสิริพรและอันนี้ขึ้นให้ดูก่อนแล้วกันนะไม่ขายครับพี่อันนี้ไม่ขายไม่ขายเพราะว่าเขาป้ายเยอะเกินเขาจะแผงกันเป็นสิริพรและแดงทั้งใบเลย นี่ครับพี่ ไม่สวยไม่ขายคัดหน้าไม้ครับพี่นี่เลยจ้ะ อ่า เราจะเอาแบบไม้ละไม้ชื่อเดียวกันมาเทียบราคากันไม่ได้นะพี่เพราะว่า อ่าความสวยไม่ไม่ไม่เหมือนกันเนาะเพราะว่าอย่างผมก็ผมก็คัดหน้าไม้เออ นี่ต้นนี้ครับผมเทพพระสุธาครับผมผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งอ่าตอนต้นคลิปนะขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งอันนี้เป็นต้นที่สองแล้วกันเทพพระสุธาสามร้อยห้าสิบบาทสวยแจ่มว้าวต้นที่สองครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนี่เลยยกลง สิบเลยแปดน่าจะกำลังเต็มพอดีแต่ผมว่ายกลงสิบกำลังเหมาะต้นนี้เทพพระสุธาสามร้อยห้าสิบบาทต้นที่ สองครับผมต้นที่สองต้นที่สอง เจ้าขานครับพี่เจ้าขานเจ้าขานเจ้าขาน นี่เลยเหลือน้อยน่าจะเหลือแค่ประมาณสองต้นที่ผมเห็นนะในสวนนะพี่หมดแล้วหมดเลยเด้อเจ้าขานนี่เลยอันนี้หน้าเหลืองแจ่มว้าวเดี๋ยวเม็ดไอเม็ดชมพูพี่เขาจะกัดมาตอนโตเด้อเดี๋ยวเลี้ยงแดดจะจัดหน่อยเพราะช่วงนี้ผมไม่เจอแดดเลย เนี่ยเพิ่งมาเจอแดดวันนี้แหละครับพี่เจ้าขานห้าร้อยห้าสิบบาทครับผมเขาจะเขียวชมพูแล้วก็นี่เลยด่างเหลืองทองแบบนี้นะครับพี่สว่างจ้าเลยทีเดียวเดียวโดนแดดเข้าไปอย่างสวยเลย เจ้าขานครับผมเจ้าขาน ไปกันต่อน้องโว โวโวโวต้นไหนต้นนี้ต้นนี้หลอดแจมต้นนี้หลอดแจมเอาต้นนี้ดีกว่านี่เลยโวเคโนครับพี่นี่เลยใบมันเงาด่างสวยๆนี่เลยแดงตัดมาเลยครับหลอดใหม่มาแล้ว สองร้อยบาทครับพี่โวเคโนโวเคโนหน้าดั้งเดิม original นะครับผมนี่เลยจ้ะ โวเคโนอย่างสวยและมีลูกไม้ผ่าครับพี่ ใบกลมเขียวเหลืองเลมอนครับพี่กัดเม็ดสีเป็นไม้ของทางสวนเป็นลูกไม้ของทางสวนเนาะชื่อว่า ผมเรียกผมเรียกแหละว่าเขียวเหลืองเลมอนต้นนี้ สภาพเขาจะเปลี่ยนไปตามแดดนะพี่ถ้าไม่มีแดดจะออกเขียวถ้าเจอแดดจัดเขาจะออกเหลืองเออผมเลยเรียกเขียวเหลืองเลมอนสองร้อยบาทครับพี่ต้นนี้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนี่เลยจ้ะ สวยๆนี่เลยเป็นไม้อีกต้นหนึ่งที่มหัศจรรย์เหมือนกันนะพี่เนาะนี่เลยสีเปลี่ยนตามแดดเออสีเปลี่ยนตามแดดเขียวเหลืองเลมอนจ้ะ และต้นนี้ปีศาจแดงครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า ขึ้นให้เลือกครับพี่สามร้อยห้าสิบบาทต้นที่หนึ่งครับพี่นี่เลยหน้าดำแดงตัดกันแจ่มๆครับพี่ด้านข้างจะสามร้อยห้าสิบบาทต้นที่หนึ่งนะครับผมปีศาจแดง ต้นที่สองครับด้านในอ่ะนี่ครับพี่ ปีศาจแดงสามร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองนี่จ้ะ อ่าหนึ่งสองสามแชะอ่ะเล็งแล้วไปกันต่อครับพี่ <laughs> ปีศาจแดงต้นที่สามครับพี่อ่าใครฟังไม่ทันครับพี่ปรับต้นนิดนึงแล้วเร่ง speed ตามผมหน่อย ต้นที่สามครับพี่ปีศาจแดงสามร้อยห้าสิบบาท ต้นที่สามกระถางห้าจุดห้านิ้วหนึ่งสองสามแชะ ผมบอกเลย ถ้าผมพูดช้านะ พี่หลับกันคาโทรศัพท์แล้วก็ผมว่าชั่วโมงหนึ่งอะผมจะได้ไม้ประมาณห้าของต้นอะในคลิปอะสรุปไม่มีอะไรยืบยาบยืบยาบอยู่นั่นแหละผมเลยแบบ ผมแล้วผมเป็นคนเร็วอยู่ด้วยนะพี่เนาะบางทีผมก็ที่บอกแหละ ถ้าใครเคยตามติดตามผม พี่จะรู้เลยว่าบางทีผมเร็วจนลิ้นรัวนะพี่ลิ้นกับปากเออไม่สัมพันธ์กัน ผมอยากจะคายลิ้นทิ้งจริงๆเลย <laughs> ว่าแล้วก็ไปอ่ะสำหรับวันนี้นะพี่ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับพี่สนใจด้านไหนก็กินกลางก็ได้นะครับเบอร์โทรด้านล่างนี้เด้อศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดสองสามสี่ บารมีบอนบอลที่สวยต้องปกของแท้สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ